สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมจะทำภารกิจครับเกี่ยวกับการหาปลาไหลครับที่ไม่ได้ยุ่งยากครับเขาแนะนำให้ผมทำเนี่ยฮะเป็นเบ็ดครับ เดี๋ยวมองขวางครับ ต้องคอยมองนะครับเดี๋ยวเผื่องูมันนอนหลบอยู่ครับ ซึ่งมันไม่มีใครมากวนนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะผมเห็นแล้วครับนี่ เป็นรูอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับไม่รู้ครับ มีสองอย่างครับ ไม่รู ปลาไหลก็รูงูครับ ซึ่งถ้าน้ำมันนิ่งนะฮะตอนนี้ฮะน้ำนิ่ง น้ำนิ่งนี่คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนะฮะพอเขามาปุ๊บเราก็ดึงแล้วล่องฮะแล้วเขาจะออกมาข้างนอกเองครับแล้วสุดท้ายครับเขาก็จะดูดในส่วนของเหยื่อหรือพูดง่ายว่างับเหยื่อเข้าไปครับ เราก็เพียงแค่ กระตกยื้อกับเขาครับ สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมจะทำภารกิจครับเกี่ยวกับการหาปลาไหลครับ ซึ่งผมไม่ได้หามานานแล้วครับตั้งแต่สมัยที่ผมยังทำงานอยู่ครับผมกลับมาบ้านทีผมก็จะซื้อปลาไหลทานทีสุดท้ายครับคนที่เป็นพรานหาปลาไหลครับเขาแนะนำวิธีในการหาปลาไหลกับผมครับแล้วตั้งแต่นั้นมาผมหาปลาไหลได้เองครับก็คืออย่างน้อยได้ 4-5 ตัวทุกครั้งครับในการที่มาบ้านทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมได้ปลาไหลทานครับซึ่งวิธีไม่ได้ยุ่งยากครับเขาแนะนำให้ผมทำเนี่ยฮะเป็นเบ็ดครับ เนี่ยก็เป็นเบ็ด ตกปลาช่อนทั่วไปครับแล้วก็ใช้เอ็นนะครับเอ็นที่ใช้ก็คือขอให้ใช้เอ็นที่มันหนาๆนะครับหรือพูดง่ายว่าเอ็นเหนียวๆครับในการที่จะตกนะครับก็เนี่ยฮะผมก็ใช้เอ็นแบบนี้ครับแล้วก็มามัดกับในส่วนของไม้ครับ เดี๋ยวจะใช้เบ็ดแบบนี้ครับในการตกปลาไหลครับซึ่งหลายๆคนก็ใช้ในการปักหรือในการปักทิ้งนะครับแต่ วิธีที่ผมจะทำวันนี้ครับลักษณะเดียวกับการจับบึ้งครับหลายๆคนเคยเห็นบึ้งไหมครับบึ้งที่มันขุดหลุมอยู่ที่บางคนบอกเอาเศษกระดาษไปให้หวยบึ้งให้หวยคือบึ้งมันจะทำความสะอาดหลุมนะครับก็คือเวลามันมีเศษอะไรเข้าไปมันจะดันออกมาข้างนอกครับ ซึ่งก็เช่นกันครับ ผมก็ใช้ระบบเดียวกับการจับบึ้งครับก็คือบึ้งเวลาเราเอาไม้แหย่มันก็จะสู้กับไม้ใช่ไหมปลาไหลก็เช่นกันครับเมื่อเราเห็นในส่วนของรูหรือวอร์ดครับที่อยู่ตามในส่วนของคลองนะครับเราเพียงแค่ว่าเอานี่ฮะ หอยเชอรี่ครับ ทุบนะครับและเอาเฉพาะเนื้อในส่วนของตรงหัวมันครับแล้วก็เกี่ยวเบ็ดครับแล้วก็ค่อยๆหย่อนไปครับ ค่อยๆหย่อนไปหย่อนมาแล้วก็ดึงเข้าดึงออกครับเดี๋ยวปลาไหลมันจะเกิดการสู้เองครับแล้วสุดท้ายมันจะงับเหยื่อแล้วเราก็ดึงครับหลายๆคนเขาบอกว่าบางครั้งเขาใช้เป็นการปักและทิ้งนะครับแต่อันนั้นมีข้อเสียครับจะทำให้ปลาไหลมันตายครับหรือไม่บางทีปลาไหลมาดึงจนในส่วนของเนี่ย เขาเรียกอะไรเชือกขาดครับแต่สำหรับผมครับพอเราดึงมาปุ๊บเราเห็นตัวมันเราสามารถ ที่จะดูแลในส่วนของเบ็ดไม่ให้ขาดได้โดยการที่สมมติว่ามันดึงแรงมากหรือตัวใหญ่มากให้เป็นในส่วนของไม้ครับในการตีเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมจะไป ทดลองให้ดูครับกับวิธีการตกปลาไหลแบบบ้านๆที่ผมได้สูตรมาครับ ไปดูครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลาไหลป่ะครับ ก่อนจะไปครับ เอาหอยครับหอยเชอรี่ครับทุบครับให้แตกครับนี่ฮะ แตกปุ๊บเนี่ยผมก็จะดึง นี่ฮะก็คือทุบเลยครับ นี่ครับ ผมจะเอาเฉพาะในส่วนของหัวมันครับที่แนะนำเมื่อกี้ครับ เนี่ยหัวมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ แล้วเราก็เอาเบ็ดมาเกี่ยวครับแต่ทางที่ดีนะครับเนี่ยมันจะมีไอ้ตรงข้างบนนี่ครับ ที่เขาเรียกว่าฝามันครับกรีดออกเลยครับ จากนั้นครับ เอาเบ็ดนะครับ เกี่ยวในส่วนที่มันเหนียวที่สุดครับเพราะเนื่องจากว่าปลาไหลครับเวลามันดูดแรงมันจะค่อนข้างดีครับมันจะดูดในส่วนของเนื้อหลุดครับบางคน อาจจะใช้หมูหรือใช้ในส่วนของปลาหมึกก็ได้นะครับ ขอให้เป็นในส่วนของเหยื่อที่ไม่มีกลิ่นคาวครับไปครับเดี๋ยวไงเราไปเริ่มหาปลาไหลกันครับ ตอนนี้นะครับฝั่งนี้ครับ น้ำมันเริ่มแห้งลงใช่ไหมครับกับในส่วนอีกฝั่งหนึ่งของคูบ้านผมครับก็คือที่ทำฝายอยู่คือมันกั้นน้ำอยู่ครับเราก็จะเริ่มหาตามชายตลิ่งครับ ดูที่มันมีรูนะครับพอมีรูเสร็จมันจะต้องมีในส่วนของ เขาจะเรียกว่า น้ำครับที่มันขังอยู่ในรูครับถ้าเกิดน้ำในรูมันขยับนะแสดงว่ามันมีปลาไหลอยู่ครับ เดี๋ยวจะเริ่มดูจากชายฝั่งนี้ก่อนครับ ซึ่งจะเจอหรือเปล่าเนี่ยครับเพราะช่วงนี้ปลาไหลพูดตรงๆครับมันแทบจะสาบสูญไปแล้วนะครับในเขตพื้นที่บ้านผมครับเพราะเนื่องจากว่าลำคลองสมัยนี้เขาดาดเป็นคลองปูนหมดแล้วครับ นี่ครับใช่รูหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมดูครับ มันมีรูอยู่ครับ อย่างไงเดี๋ยวผมขอลอง อีกอ๋อนี่ก็มีครับนี่ฮะ แต่รูมันเล็กครับ ยังไงเดี๋ยวเดินไปดูตรงอื่นนะครับ รูมันเล็กไปครับ อย่างช้าๆอย่างนี้มันลงยากครับ มันมีกิ่งไม้อยู่นะครับ แล้วปลาไหลมันก็ชอบอยู่แบบนี้ด้วยสิครับ เดี๋ยวยังไงผมลองค่อยๆเดินดูแล้วกันครับ เดี๋ยวลองมองฝั่งนู้นนะครับ บางทีเราเห็นเราก็จะได้ข้ามไปทีเดียวเลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองลงตรงนี้ครับ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับปลาไหลบ้านผมตอนนี้ครับ แทบไม่เจอเลยครับปลาไหล จริงอย่างครับที่ตอนนี้ผมถามคนที่เขาเคยขายครับพี่ที่แนะนำผมนะครับ ถามหาซื้อปลาไหลเพื่อจะมาผัดนะครับ แกก็บอกว่าโอ้ยหายากมากตอนนี้ มีก็โลละ200นะครับ ถือว่าแพงมากครับตอนนี้ปลาไหล ค่อยมองครับ มันมีแต่รอยหนูครับตอนนี้ เดินก็ยากอยู่ครับ เฮ้ย จะล้มครับมันเดินยากครับ มันรกมากเลยครับ ผมไม่ได้ใส่ในส่วนของรองเท้าบูทมานะครับวันนี้ ให้เจอสักรูนะครับ ถ้าเกิดเจอสักรูยังไงก็ได้ครับ กับวิธีการตกนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่ได้ทดลองตกครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็พยายามจะหาให้เจอนะครับ ถ้าเกิดไม่เจอยังไงก็ต้อง อัพตามที่เห็นครับแต่วิธีนี้มันใช้ในการตกปลาไหลได้จริงครับ แต่แค่ว่าผมจะหารูปลาไหลได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ อันนี้เป็นรูปูครับ โอ้ย นี่อะไรอ่ะอ๋อปูตายครับ ปูมันตายอยู่ในรูนะครับ ซึ่งมีอีกทางครับคือต้องรอให้น้ำมันลด กว่านี้อีกหน่อยครับ ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันครับไม่รู้ใช่หรือเปล่า เนี่ยฮะก็ มาเจอรูครับ แต่ความจริงฮะต้องดูครับว่าน้ำมันกระเพื่อมไหมครับถ้ามันมีน้ำกระเพื่อมอยู่ก็แสดงว่ามีตัวแน่นอนครับ โอ้ยอันนี้ไม่มีแล้วครับเห็นแมงมุมมันอยู่นะฮะ จะมีแต่รูปูครับรูปลาไหลไม่มีเลยครับ สงสัยวันนี้ไม่น่าจะได้ปลาไหลแน่ครับ เพราะไม่เจอรูเลยนู่น อันนู้นมีเต่าครับนู่น เต่า ซึ่งตายแล้วครับเต่าตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตายนะครับดู ถือว่าตัวใหญ่ด้วยครับ อาจจะเจอพวก ช็อตปลาเนี่ยครับ อาจจะช็อตเจ้าเต่านี้ตายนะครับซึ่งพวกนี้ก็ ถือว่าเป็นภัย ของธรรมชาติเหมือนกันครับ และก็ภัยของปลาไหลครับ เพราะพวกนี้เวลาช็อตทีก็จะช็อตในส่วนของ ลูกปลาไหลลูกปลาทุกอย่างตายหมดครับ ซึ่งเขาจะเอาไปเฉพาะไอ้ปลาตัวใหญ่ครับไอ้ปลาตัวเล็กมันก็จะตายครับ ซึ่ง ธรรมดาไอ้ป่าอย่างเงี้ยครับมันน่าจะมีนะครับ นะฮะอย่างนู้นก็น่าจะมีไม่มีครับ เนี่ยนะครับ คันคูอย่างนี้ก็น่ามีนะครับ เพราะมันเป็นคันคูส่งน้ำครับที่น้ำจะไปถึงบ่อผมก็จะต้องมาจากในส่วนของเนี่ยฮะคลองเส้นนี้ครับเพราะไอ้ตรงทิวต้นไม้ข้างหน้าครับจะเป็นคลองใหญ่ครับเป็นคลองส่งน้ำนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนครับคลองนี้ครับมันเป็นปูนหมดครับ ตอนหลัง ปูนก็มีปัญหาครับ เลยขุดปูนออกครับ แต่ข้อเสียของการทำปูนครับก็คือสัตว์น้ำมันจะหายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปแค่ตรงนู้นครับไม่เจอก็ค่อยเดินย้อนกลับไปครับ บางทีผมก็ต้องคอยมองขวามือบ้างครับมองซ้ายอย่างเดียวเดี๋ยวเผื่อไปเจองูขึ้นมา เลยต้องมองทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ตาเลยพยายามจะไม่จ้องไปในส่วนของ ชายน้ำมากครับซึ่งอันนี้ฮะป่ากกนี้ฮะปลาไหลมันชอบอยู่ครับ ซึ่งมันจะชอบมากกว่าป่าผักบุ้งนะครับเพราะมันจะมีอาหารให้มันกินตลอดครับ เดี๋ยวมองขวาครับ ต้องคอยมองนะครับเดี๋ยวเผื่องูมันนอนหลบอยู่ครับ ยังไงเดี๋ยวผมไปดูคูข้างบ้านผมดีกว่าครับ คูในสวนครับโอกาสอย่างน้อยมันไม่มีใครไปกวนครับอย่างน้อยเผื่อมีครับ นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะเริ่มหาในส่วนของ คันบ่อผมดีกว่าครับ เพราะคันบ่อนี้ครับ มันจะโดนปลาไหลเจาะเป็นรูอยู่เรื่อยนะครับ แล้วข้อสำคัญว่ามันเป็นพื้นที่ที่ พวก เขาเรียกอะไรช็อตปลามันไม่สามารถเข้ามาได้ครับ นี่ฮะใช่หรือเปล่าครับดูกันครับ ต้องรื้อดูครับ เอ๊ะ มีเศษหอยอยู่ครับ แต่รูมันไม่มีครับ อ๋อ มีรูครับ แต่รูมันจะเลี้ยวนะครับ อันนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นลักษณะคือเบ็ดปักแล้วกันครับ เดี๋ยวยังไงผมไปหารูอื่นก่อนครับ เอารูที่ประมาณสามารถที่จะตกได้นะครับ รูนี้มีอย่างเดียวคือต้องปล่อยเหยื่อทิ้งแบบปักทิ้งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูตรงอื่นครับ นี่ฮะ มันอยู่ในส่วนของป่ากล้วยนะครับ เอ๊ะ ผมกำลังสงสัยรูนี้อยู่นะครับ ว่ารูนี้มันรู โอ้ รูปูครับ เป็นรูปูรูใหญ่ครับ นะครับ เราเดินดูเรื่อยๆครับ ซึ่งมันไม่มีใครมากวนนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ผมเห็นแล้วครับนี่ เป็นรูอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ มีรูครับ มีสองอย่างครับ ไม่รูปลาไหล ก็รูงูครับ ไอ้ที่เขาเรียกว่างูก้านกบอะครับ โอ้โห รูมันหลบไปข้างล่างครับ มันมองไม่เห็นครับ เอาไงดี อ่ะ ไม่เป็นไร ผมไว้ทีหลังดีกว่าครับ เป็นรูปลาครับ ปลาช่อน ซึ่งผมก็จะปล่อยครับ ให้อยู่ในนี้ครับ เพราะครั้งที่แล้วผมก็วิทย์ไปแล้วครับ รอบหนึ่ง อันนี้ก็มีอีกรูนะครับ แต่ดูแล้วไม่ใช่ปลาไหลครับ ไม่ใช่ครับ ไม่มีครับ มันตันครับ มันน่าจะมีครับ ธรรมดามันต้องเจอ นี่ฮะ มันมีรูอยู่ครับ ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าน้ำกระเพื่อมไหมครับ น้ำไม่กระเพื่อมนะครับ น้ำมันนิ่งมากเลยครับ ถ้าน้ำนิ่งอย่างนี้ครับปลาไหลไม่มีครับ อ่ะไหนๆก็ได้ไหนละ ผมมาแนะนำรูนี้ก่อนดีกว่าครับเผื่อไม่เจอครับ ซึ่งเนี่ยฮะถ้าเกิดสมมุติเราเจอรูครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับแหย่เข้าไปก่อนครับนะฮะแหย่แล้วก็ปล่อยครับ ให้ดูน้ำครับ ซึ่งถ้าเกิดน้ำมันนิ่งเนี่ยฮะตอนนี้ฮะน้ำนิ่ง น้ำนิ่งนี่คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ต้องให้มันมีการกระเพื่อมของน้ำครับ สมมุติว่าน้ำมันมีการกระเพื่อมนะครับ กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงครับ ให้เอาเนี่ยฮะ เบ็ดครับ ค่อยๆหย่อนไปครับเนี่ย หย่อนไป แล้วก็ดึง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 ไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีตัว มันก็จะออกมาเองครับ มันคือหนึ่งพอน้ำกระเพื่อมปุ๊บอะปลาไหลมันจะรู้ว่าปากรูมันมีสิ่งอะไรเขาเรียกมันสิ่งมีชีวิตอยู่หน้ารูครับ เขาก็จะออกมาครับหนึ่งมาสังเกตการกับสองครับ มาหาเหยื่อครับ และยิ่งไม่ได้กลิ่นของหอยด้วยนะครับนี่ฮะพอเขามาปุ๊บเราก็ดึงดึงแล้วล่องฮะแล้วเขาจะออกมาข้างนอกเองครับ แล้วสุดท้ายครับ เขาก็จะดูดในส่วนของเหยื่อ หรือพูดง่ายว่างับเหยื่อเข้าไปครับ เราก็เพียงแค่ กระตกยื้อกับเขาครับ แล้วค่อยๆดึงเขาออกมาอย่างเงี้ยครับค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่ฮะ แต่พูดตรงๆครับ สู้แรงเขายากครับ ไม่ใช่ว่าจะดึงออกมาง่ายๆนะครับ ก็ต้องยื้อกับเขาครับ กว่าจะออกมาได้นะครับ นี่ฮะ กับบางทีครับ เมื่อมันไม่เจอครับ ก็มีวิธีครับก็คือปล่อยอย่างนี้นะครับ เนี่ยอาศัยเข้าไปในรูแล้วครับ ยัดยัดจะเข้าไปครับ จากนั้นครับก็เลื่อนในส่วนของ เชือกออกมาครับ แล้วก็ปักเบ็ดลงเลยครับนะฮะ ปักทิ้งอย่างนี้ครับ แล้วก็คอยมันเดินมาสังเกตครับว่าปลาไหลมันกินหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดมันกินมันก็จะดึงในส่วนของเชือกตึงนะครับตึงจนเนี่ยมันดึงดินเนี่ยยุบเข้าไปครับ กับบางตัวนะครับ พอ มันดิ้นจากข้างในเสร็จมันเหนื่อยครับ มันก็จะออกมาข้างนอก มันจะมาขดอยู่ข้างนอกเลยครับ เราก็แค่มาดึงในส่วนของเบ็ดนะครับ เก็บกลับไปแค่นั้นเองครับ หลังจากที่ได้นำเบ็ดครับ ไปตกปลาไหลตามลำคลองครับ สุดท้ายครับ ไม่มีสักตัวครับ แถมรูแต่ละรู ก็เป็นรูที่ประเภทว่าดูแล้วเป็นรูงูมากกว่าครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยแนะนำวิธีการตกปลาไหลแบบไม่ประสบความสำเร็จคือไม่ได้ปลาไหลครับเพราะเนื่องจากว่าต้องยอมรับจริงว่าตอนนี้ครับ ในสภาวะณตอนนี้ก็คือ ปลาไหลสาบสูญไปเพราะเนื่องจากมันมีพวกชอบช็อตปลานะครับ ก็คือจะใช้ในการแบตเตอรี่นะครับในการช็อตปลาอยู่ตามลำคลองสาธารณะครับ รวมถึงสารเคมีที่ในส่วนของชาวนาใช้ครับ ก็คือเป็นในส่วนของยาฆ่าหอยเชอรี่ครับเวลาโยนไปแหล่งน้ำครับก็จะทำให้สัตว์น้ำตายด้วยนะครับ ก็นี่ก็เป็นภัยอย่างหนึ่งครับของในส่วนของ สัตว์น้ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมเจอรูแล้วผมจะแนะนำวิธีตกอีกทีครับ แต่ณวันนี้ครับก็ให้ดูแค่เป็นตัวอย่างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีในการทำเบ็ด เพื่อจะใช้ในการตกปลาไหลครับ แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแนะนำแบบเร่งด่วนครับพอดีว่าผมทำทิ้งไว้แล้ว ผมก็เลยทดลองถือไปพอดี แล้วก็สุดท้ายครับ ก็ไม่ได้ปลาไหลกลับมาครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าครับ ผมจะแนะนำวิธีการทำในส่วนของคันเบ็ดปักปลาไหลหรือตกปลาไหลครับ รวมถึงเหยื่อและอุปกรณ์ที่ใช้ในการล่าปลาไหลครับ ก็สำหรับเพื่อนครับใครที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามไปทางช่องสตูดิโอเพียงครับยังไงฝากเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องสตูดิโอเพียงครับ จากนั้นครับเมื่อเรากดติดตามมันขึ้นมาเป็นกระดิ่งขวามือครับให้กดที่ลูกกระดิ่งครับ พอเรากดลูกกระดิ่ง มันจะขึ้นมาเป็นบาร์อยู่ข้างบนเลยครับเห็นไหมครับเป็นบาร์สี่เหลี่ยมครับข้างบนจะมีลูกกระดิ่งสีดำเล็กๆครับให้ไปกดที่ลูกกระดิ่งที่เขียนคำว่าทั้งหมดครับ เพราะทุกคลิปที่ผมอัพเข้ามาในช่องครับ มันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนทุกครั้งที่ผมอัพคลิปเข้าไปครับ ก็ยังไงสำหรับใครที่ ชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอ แล้วอยากให้กำลังใจผมก็ไม่ยากครับเพียงให้กำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดีขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ